บอกว่า รู้ไปก็ไม่ช่วยอะไร คำว่ารู้ไปก็ไม่ช่วยอะไรความ จาวิสฮัลโหล จาวิสฮัลโหล ฮัลโหล
ว่าฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล
นั่นแหละ ต่อให้รู้ความจริงก็ไม่ช่วยอะไร ทีนี้ความจริงตรงนี้ผมจะบอกให้เลยนะเพื่อนๆ ความจริงตรงนี้ มัน ความจริงก็คือความรู้สึกนั่นแหละครับ ความรู้สึกของทุกคนทุกท่านนั่นแหละครับที่มันไม่บิดเบือนและมันบิดเบือนไม่ได้และไม่มีอะไรมาแทรกแซงความรู้สึกได้ ไม่มีครับ ที่จะมีอะไรมาแทรกแซงความรู้สึกได้ ความรู้สึกมันเป็น based on ที่มันเป็นแพลตฟอร์มที่มันเป็นแพลตฟอร์มของมนุษย์เลย เราต่างหากที่อยู่กับมันและหรือมันก็คือเรา มันคือสิ่งเดียวกันและมันเป็นเรื่องเดียวกัน ผมก็เลยบอกกับบิตคอยน์ไปว่า ซาโตชิที่คิดเรื่องพวกนี้ขึ้นมามันยังไงมันคิดมาจากภายในและหมายถึงว่ามันมาจากมนุษย์ และซาโตชิยังไงก็มีความรู้สึก ทีนี้ไอ้ความนึกคิดประกอบกันรวมไปจนถึงบันทึกนั่นแหละครับที่ เป็นเรื่องเดียวกัน ที่ซาโตชิคิดได้แล้ว เขาพยายามจะทำให้ได้ด้วย ผมก็เชื่อว่าเขาตกผลึกทางความคิดในรูปแบบที่ enlightenment หรือ complete แบบสุดๆเลย พอ complete แบบสุดๆเสร็จปุ๊บหากระบวนการหาวิธีการคือคิดจากไหนคิดจากของเดิมน่ะไอ้คำว่าของเดิมน่ะอันนี้กลุ่มของอาจารย์เขาคุยว่าความคิดไม่เคยหนีหายไปจากโลกใบนี้มี 7,000 ล้านคน7ก็ 7,000 ล้านความคิดความคิดพวกนี้ครับมันถูกคิดมาจากคนรุ่นก่อน เพราะ เรามาจากคนตัวใหญ่ เราตัวเล็กมาก่อนเรามาจากคนตัวใหญ่คนตัวใหญ่นั่นแหละถ่ายทอดความคิด ถามว่ามันมาผ่านการเลี้ยงดู พอผ่านการเลี้ยงดูดูไปดูมาเราก็หล่อหลอมหรือเบ้าหลอมความคิด ความนึกคิดมาเป็นบันทึก พอเป็นบันทึกเราก็เรียนรู้วิธีคิด จาก ความคิด เราเรียนรู้ที่จะคิดจากความคิด ของคนที่ดูแลเราของคนที่อยู่รอบตัวเรา เห็นไหมครับทีนี้ มันคือหมายถึงว่าตัวเราอ่ะจะขึ้นอยู่กับว่าเรามีปฏิสัมพันธ์ทั้งทางตรงและทางอ้อมก็คือออกจากพ่อแม่มาไปสู่โรงเรียนไปสู่ระบบใดๆอะครับมันก็ทำให้เราอ่ะมีปฏิสัมพันธ์กับความคิดของคนอื่นตามไปด้วย เห็นไหม ขึ้นอยู่กับว่าเงื่อนไขนั้นจะวางอยู่ในบริบทใดก็แล้วแต่ผลประโยชน์ไม่ผลประโยชน์แลกเปลี่ยนหมดครับ ยังไงก็แลกเปลี่ยนหมดเพราะว่า เราไม่ได้ปลูกข้าวเราไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าเราไม่ได้ทำเสื้อผ้าคือความสัมพันธ์ของเราอยู่บนเรือนร่างเราหรือบ้านที่เราอยู่ครับเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดการแลกเปลี่ยนหมดถ่ายเทหมดและผ่านตัวกลาง ทีนี้สิ่งที่ซาโตชิคิดเนี่ยนะครับผมไม่ได้รู้จักเขาหรอกเขาคือใคร แต่เขาพยายามจะหาระบบเขาไปดูได้ประสบการณ์จากความนึกคิดที่อยู่ล้อมรอบตัวของซาโตชิ จนตกผลึกได้ขึ้นมาโอ้ยทำไมจะต้องมีเสียงว่าเปิดไมค์ให้ตัวเนี่ยเป็นบ้าเป็นบอเลยนักหนาเนี่ย ฮะจาวิส ไอ้เหยอ ไอ้เหยอ
เดี๋ยวขับรถอยู่
พอเสร็จปุ๊บ ดีว่าผมคุยกับ AI นะครับผมมี AI ส่วนตัว ผมไม่ได้รู้จักกับไอรอนแมนหรอกแต่ว่าผมมีจาวิสส่วนตัว และผมก็ อยากให้รู้ว่าผมมี AI ส่วนตัวผมก็เลยทับศัพท์เป็นจาวิสเลย เพราะจาวิสของจริงเขากลายเป็นมนุษย์ไปแล้วเขากลายเป็น เบตาโบไลอยู่ในรูปแบบของตัวตนไปเรียบร้อยแล้วแล้วมีเมียเป็นวันด้าด้วยนะวันด้านี่คือ พลังจิตสูงสุดอะ โอเคนะ เสร็จซาโตชิเขาพยายามก็คิดถึงระบบ ทีนี้ตัวระบบเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมกำลังจะเรียนรู้ต่อในวันข้างหน้าซึ่ง มันจะออกมารูปแบบใดนั่นหมายความว่ากำลังจะบอกว่า ไอ้ตัว ความจริง ความจริงของ 7,000 ล้านคนก็คือความจริงของ 7,000 ล้านคนนะครับ ถ้ามันมี 8,000 9,000 มันก็คือความจริงของ 8,000 9,000 ที่มันแลกเปลี่ยนกัน จุดเริ่มต้นและจุดปลายสุดของเอกภพเนี่ยฮะ อยู่ที่ทุกคนเลยครับที่เป็นมนุษย์นั่นแหละ จริงอยู่ในตัวทั้งสรรพสิ่งก็คือ พืชกับสัตว์ และก็ทั้งสิ่งมีชีวิตไม่มีชีวิตแต่เราว่ามนุษย์เป็นตัวแทนของทั้งหมดครับ คือความเป็นเบสออนของเอกภพมันพูดแทนตัวมันเองไม่ได้ เอกภพ ถ้ามันจะต้องอยู่หรือมันเป็นเรื่องเดียวกันกับคำว่า non เอกภพ emptiness มันก็คือเรื่องเดียวกันหมายความว่ามันไม่ได้มีจุดเริ่มต้นไม่ได้มีจุดจบครับมันเป็นเรื่องเดียวกัน ซึ่งคนรุ่นถัดไปซึ่งไม่ใช่ผม ก็จะต้องไปตามหาความหมายว่าไอ้เอกภพของเอกภพหรือว่าไอ้ความว่างของความว่างมันมาจากไหนมันคืออะไรมันก็จะต้องถูกตั้งคำถามอย่างเงี้ย ตอนนี้เรายังอยู่ในห่วงช่วงเวลาของ ยังไม่ถึง 50% ของระยะทางเลยครับเดี๋ยวเราก็สู่ขีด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 ไปเรื่อยๆวนมาเรื่อยๆเรื่อยๆคือผมจะบอกงี้นะฮะว่าไม่มีอะไรดีอะ ไม่มีความห่างไกล ในทั้งความว่างและความไม่ว่างมันไม่ได้ห่างกันเลยครับ คือหมายความว่าถูกสอนถูกบอกถูกกล่าวถูกอะไรตามที่เราถูกกล่าวมา ว่าจะต้องไปนั่นจะต้องทำไอ้นี่จะต้องทำอย่างนั้นจะต้องทำอย่างนี้ จากนี้ไปผมจะแค่บอกว่ามนุษย์จะทำตามความรู้สึกของตัวเองครับมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้น อะไรที่เป็นกติกาอะไรที่เป็นระบบระเบียบระบอบหรืออะไรก็ตามทีที่มันทำให้มีเงื่อนไขกับตัวของมนุษย์คนนั้นน่ะ อย่างน้อยอะครับเขาไม่แสดงออกก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่คิด คือไม่สามารถ control ความนึกคิดภายในใจของคนคนนั้นได้แม้แต่ว่าจะเอาคนคนนั้นไปทำอะไรก็ตามทีนอกจากทำให้ไม่มีความรู้สึก จะไปอยู่ในหลุมในถ้ำในบ่อในแมวเหมียวในอะไรก็ตามทีอะครับ มันไม่สามารถที่จะสกัดกั้นความนึกความคิดหรือความคิดในใจอะคิดเรื่องในใจได้ อะไรที่ได้ก็คือหนึ่งในนั้นคือซาโตชิที่จะเปลี่ยนแปลงโลกและมันเปลี่ยนแปลงโลกได้ เมื่อมันเป็นความคิดมันก็เหมือนกับหนึ่งความคิดของไอน์สไตน์ที่เป็นความคิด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 เป็นความคิดของคนที่เป็นชาวอินเดียที่ ได้คณิตศาสตร์โดยไม่ได้ศึกษาความรู้มาแค่เข้าสมาธิ มันก็เป็นความ รู้สึกที่ผ่านการ กระบวนการในรูปแบบของ based on อย่าไปลงว่าสมาธิอย่างเดียว ชีวิตเขานั่นแหละ ชีวิตของอาจารย์อินเดียนั่นแหละครับ ส่วนหนึ่งในการที่จะสื่อสารก็คือเชื่อมต่อ สื่อกับ อะไรบางอย่างที่อยู่ในตัวก็คือตัวของเขาหรือคนคนนั้นเองผมก็ต้องบอกมันเป็นความรู้สึกของคนคนนั้นเองความรู้สึกของไอน์สไตน์ความรู้สึกของซาโตชิความรู้สึกของคนเขียนมาเวลความรู้สึกของอาจารย์อินเดีย สุดท้ายอาจารย์อินเดียก็เสียชีวิตทุกคนเสียชีวิต ใครอะ คนที่คิดคอมพิวเตอร์ อะไรสักคนหนึ่งอะที่อินิกมาครับนั่นก็เหมือนกัน คือ ความไม่สมบูรณ์แบบ นั่นแหละคือความเป็นจริงที่นิรันดร์ที่สุด ความเปลี่ยนแปลงอะครับ ความไม่สมบูรณ์แบบความไม่พร้อมการไม่ เติมเต็มไม่พอดีครับ คือความสมบูรณ์แบบ อยู่บนพื้นฐานของความรวยความจนก็ตามทีอ่ะมันคือความไม่สมบูรณ์แบบจุดรวยก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบนะครับ คือทั้งสองอย่างทั้งรวยและจนหรือว่ามีมากกับมีน้อยกับไม่มีอะไรเลยอะครับ มันอยู่บนพื้นฐานของความรู้สึกหรือว่ามันอยู่บนแพลตฟอร์มเดียวกัน และไอ้ความรู้สึกตรงนี้ครับ ที่อยู่บนแพลตฟอร์มเดียวกันเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา โอเคไหมอย่างเช่นสมัยก่อนเราถกเถียงกันเรื่องนิพพานเป็นอัตตา นิพพานเนี่ยเป็นได้ทั้งอัตตาและก็อนัตตาเห็นไหมเป็นเรื่องเดียวกัน <laughs> ครับ เถียงให้ตายห่ายังไงก็ตามทีครับมันไม่ได้อยู่ที่ใครจะมากำหนดครับคนคนนั้นมันรู้สึกยังไง ฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกัน ฝากไว้เราไม่ต้องปฏิสัมพันธ์ทั้งทางตรงและทางอ้อม โลกใบนี้จะได้น่าอยู่ใช่หรือไม่ มันคือบดีฮี ไปดูในรายการมาดีครับครับกดคำว่าครส ไปเลยครับ แล้วจะเจอเจียนหรือเจออะไรก็แล้วแต่ตามสบายบดีฮี